โอเฮ้เอ็ม สัปดาห์นี้ฉันว่าจะตกแต่งต้อนรับฮาโลวีนสักหน่อย โอเค โอ้พระเจ้า ไม่นะ ฉันเคยขอให้เธอไม่เก็บภาพบ้าๆสมัยมัธยมนี้เอาไว้ พอกันทีเอมี่ ต้องเอาคืนบ้างล่ะ เฮ้เอมี่ อะไรหรอ แต่งหน้า100ชั้นไปเลย ไม่นะ เฮ้ย ไม่ ก็ได้ ขอโทษนะผิวสวยๆ บ้าจริง ฉันรู้สึกว่ามันหนาเหมือนชั้นเค้กเลย ขนตาฉันหนักกว่า40โลแล้วมั้ง หวังว่าริมฝีปากฉันจะไม่หลุดออกมานะ มันแห้งมากเลย โอเคเสร็จแล้ว มันอาจจะไม่ได้แย่นะ โอ้พระเจ้า ไม่ ฉันทั้งน่าเกลียดแล้วก็น่ากลัวสุดๆไปเลย ฉันว่าแต่งแบบนี้ไปปาร์ตี้ฮาโลวีนได้เลยล่ะ โว้ว เอมี่ แต่งหน้าฮาโลวีนได้แจ๋วไปเลย มานี่สิ ขอดูใกล้ๆหน่อย พวกเธอชอบไหม ฉันแต่งเองเลยนะ ฉันรู้น่ะ ปีนี้ฉันเจ๋งที่สุดสินะ อู้เปิดสิ เฮ้ย โอ๊ย เล็บของฉัน เยี่ยม โอเค ฉันว่าฉันแก้ได้โดยการทาเล็บลงไปนะ แปลกแฮะ ฉันว่าฉันเก็บไว้ในนี้นี่ เอมี่ เห็นยาทาเล็บ อ่าฮะ อยู่นี่นี่เอง เอมี่ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาของฉันไป อะไร การให้คือการแบ่งปันไง พอที ฉันขอท้าเธอ ให้เธอทาเล็บเพิ่มอีก100ชั้นไปเลย โอเค ทำก็ได้ ก็นะ ฉันเคยได้ยินว่าเล็บสวยๆ ช่วยทำให้มือของสาวๆ น่าดึงดูดมากขึ้น ไม่เลวนะ ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักแต่งเล็บตัวจริงเลย แห้งเร็วๆสิ โอเค เพิ่มอีก ให้ตาย ไดร์เป่าผม ทำหน้าที่สิ อีกนานแค่ไหนเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ย ฉันอยู่ตรงนี้มานานขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวนะ โว้วดูสิ อย่างกับหินสายรุ้งเลย พูดตามตรงนะ มันหนักใช้ได้เลย โว้ว เอมี่ เธอเจ๋งมาก น่าเอาลงอินสตาแกรมชะมัด ขอถ่ายรูปหน่อยนะ เยี่ยมยอด เอมี่
ดีใจจังที่จะได้ไปปาร์ตี้คืนนี้ เฮ้ย ฉันต้องใช้มาใส่ผมของฉัน หรือเปล่านะ ผมนี่จะต้องอยู่ได้ทั้งคืนแน่ๆ ฉันคงได้ปล่อยผมเฉยๆแน่เลย หมดแล้วเหรอ เอาไปสิ ขอบใจ เธอใช้มันหมดแล้วนี่ไคลี่ เราเจอกันนะ ใช้เปลืองจริงๆ มันจะต้องเป็นวันที่ดีแน่ๆ โดยเฉพาะผมที่น่ารักของฉัน แล้วฉันก็รู้วิธีที่จะเก็บสเปรย์ไว้กับฉัน ตาเธอแล้วไคลี่ นี่เธอเปลี่ยนมาเป็นสีสเปรย์เหรอ เธอหมายถึงฉีดสีสเปรย์100ชั้นเหรอ ฉันทำไม่ได้ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวช่วยเอง เจ้านี่ล้างออกได้ด้วย ทีนี้ก็กระจายผมออกแล้วมาเริ่มกัน ชั้นที่หนึ่งเกือบเรียบร้อยแล้ว ทำไมต้องใช้แค่สีเดียวล่ะ ฉันจะต้องใช้เทคนิคพิเศษ มั่นใจได้เลยว่าเธอชอบสีฟ้า ตื่นเต้นที่จะได้เห็นมันแล้วล่ะ ไงกากเพชร อดทนไว้เกือบถึงครึ่งทางแล้วเธอ ระวังตาด้วยนะจูลี่ เหลืออีกแค่ไม่กี่ชั้นแล้ว แบบนั้นแหละ ครบ100ชั้นสักทีนะเบบี ต้องมั่นใจว่ามันแห้งดีแล้ว กลิ่นเหม็นใช่ไหมล่ะ อ้าวลุกขึ้นได้ น่ารักไหม รู้สึกเหมือนผมกำลังตั้งอยู่เลยอะฉันอาจเป็นคนเริ่มเทรนด์ผมใหม่ก็ได้ นี่ใครเนี่ย <gasps> ฉันไม่ควรรับสายเลย ต้องเตรียมพร้อมสำหรับงานปาร์ตี้ก่อน และต้องมีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ด้วย ฝนตกเหรอเนี่ย และท้ายที่สุด ตบแป้งให้หน้าเนียนก่อน นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เธอตบแป้งไปเท่าไหร่ในเคที่ ฮะ challenge 100ชั้นงั้นเหรอ challenge 100ชั้น อ๋อย ต้องทำด้วยเหรอ ทาชั้นแรกลงไป หวังว่าฉันจะดูไม่เหมือนตัวตลกนะ ให้ตาย ตอนนี้มันเริ่มเลอะเทอะแล้ว อุ๊บ ต้องใช้แท่งใหม่สินะ เอ้ย ฮึเปลืองลิปสติกที่ฉันมีมากเลยเนี่ย ว้าว อีระวังตาด้วย แท่งสุดท้ายแล้วนะ โอ้ย แขนฉันล้ามาก ทำต่อไปนะ โอ้ ว้าว เธอมองอะไรยะ <laughs> บ้าจริง เฮ้ย เธอเหมือน M&M เลยอะ นี่ทำให้ฉันนึกอะไรขึ้นมาได้ล่ะ ไหนพูดว่า candy สิ ยิ้มดีๆหน่อยสิ เร็วเข้า เฮ้ย ฮะ <laughs> ฉันดูเหมือน M&M จริงๆเลยอะ จะมีอะไรดีไปกว่า palette ใหม่อีกว่าไหมดูสีแจ่มๆพวกนี้สิ คิดว่าสีชมพูนี่น่ารักไหม อู้ น่าตื่นเต้นจัง ว่าไงทุกคน อู้ นั่นดูไม่ดีเลยนะ ทำไมมันร่วงลงมาอย่างนี้อ่ะ ทำไมต้องติดพลาสเตอร์ด้วยล่ะ มันเป็น trick เธอไม่รู้เหรอ ไม่มีคำว่าเลอะเทอะอีกต่อไป เห็นไหม ได้ผลทุกครั้ง เจ๋งใช่ไหม ต้องไปแล้ว ว้าว พลาสเตอร์ฉันอยู่ไหนอ่ะสาบานได้ว่าวางไว้ตรงเนี้ย ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ งงเลย ฉันจำได้ว่าวางไว้นี่นะเมื่อวาน ฉันมีเยอะเลยนะ คงไม่มีวันได้รู้แล้วมั้ง ช่างเหอะ ที่คั่นหนังสือ จูลี่ เอาไว้ก่อน ฉันยุ่งอยู่ นั่นพลาสเตอร์ฉันนี่ แต่ฉันต้องใช้มันนะ ก็ได้ เอาไปสัก100 อันเลยเป็นไง โอ้ย ฉันน่าจะรู้ตัวนะ สีสันเยอะแยะจังเลย ฉันคงดูเหมือนสายรุ้งเลยแหละ ฉันไม่เหลือที่แล้วโอ้ไม่เหลือที่ให้แปะแล้วจูลี่ งั้นเหรอ ใช่ต้องให้คนช่วยละ นี่ฉันว่าเธอยืนขึ้นดีกว่า เฮ้ยต้องสร้างสรรค์กันหน่อยเราใกล้จะเสร็จแล้วล่ะ แผ่นสุดท้าย ว้าวฉันมีแขนเสื้อจากพลาสเตอร์ล่ะ เฮ้ยยังเหลืออีกแผ่น เอ้านี่ เหนื่อยเลยนะ ดึงออกดีกว่า ก็หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จนะ จะได้ไม่เสียเปล่านะ ตอนนี้ก็ลอกออก มันได้ผลจริงๆ